กุมารทองนี่ลูกหลานพี่น้องชาวอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษครับ อายุอานามก็21 ปีแล้วครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายจิตเมืองนนท์นี่เปรียบเทียบสัดส่วนให้เห็นครับอายุ 21 ปี มุมแดงนะ20น้ำเงิน21สูงน้ำเงินที่ดำเนินครับ
ก็เป็นนัดเล็กดีรถโตนะครับ เป็นโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรจัด
โอ้โหภาพสโลเห็นแล้วครับต่อยขวาเต็มกระโดงคางครับ ล้มคว่ำคลานลุกขึ้นเลยครับอีสานบ้านห้าวม่วนซื่นโฮแซวกันด้วยครับวันที่8 เมษายนมั่นจาคีรีขอนแก่นครับ บิ๊กไฟอีกนัดหนึ่งเลยติดตามครับ
ยก3มาลุ้นเลยนะครับน้ำเงินจะคืนได้หรือเปล่า
ออกเหมือนเดิมเลยนะครับทางด้านของเจ้าสำราญชัยครับ กำปั้นขวาเอาแข้งซ้ายโต้ครับกุมารทองต้องเร่งแล้วนะครับเพราะว่าแม่เสียนับ8ไปในยกที่2ครับ
โอ้โหต้องเอาคืนแล้วครับกุมารทองต้องเรียกคะแนนคืนครับ
ถ้าเกิดได้นับคืนก็นะได้นับคืนได้อีก 10,000 เหมือนกันนะ จากเคมอเตอร์นะ คุณวิเชียรจะมอบทันทีถึงจะถูกนับแล้วแต่ทำคืนนับก็ได้คืนด้วยอีก 10,000ใช่
เอาเลย โอ้เอาเลยกุมารทอง เอาละครับ เชื่อแน่เขาต้องเอาคืนแน่พี่หมิง ระดับค่ายมวยดียี่ห้อดังอย่างจิตเมืองนนท์นี่ต้องเอาคืนครับ
แต่ว่าตอนนี้รับแข้งขวาของสำราญชัยครับ แข้งซ้ายโต้ครับกุมารทองครับรับเยอะไม่ได้นะครับ ต้องขยันออกหน่อยครับนี่จะไปเตะเชื่องเชื่องจะไปออกอาวุธแบบแม่แบบซึมซึมเซาๆไม่ได้ครับ โอ้แข้งซ้ายสวยดึงมาสำราญชัยกำปั้นขวาครับต้องระวัง
สำราญชัยนี่ก็เคยพลิกแพ้สถานฟ้าอินเดียแบบโอ้ถล่มทลายมาแล้วที่นี่ครับ โอ้จะเสียงระฆังยกสุดท้ายจะดังขึ้นอยู่แล้วครับ
เวลานี้ต่อยง่ายเลยนะสำราญชัยอ่ะเพราะว่าได้นับค้ำไว้ไง
ครับ
ก็เลยไม่ต้องเครียดไม่ต้องโมโหด้วยคอยโต้คอยแข้งคอยเตะอยู่เงี้ย
คอยเถียงอย่างเดียวใช่ไหมพี่หมิง
ไม่เนี่ย
โอ
เอ๊ะรับอย่างเดียวเล้ยนี่เอ๊ะรับอีกแล้วโอ้ย ยอมเลยนะครับ โอ้แขนเขิน
ต้นแขนครับปักเข้ามาเนี่ยฮะเอาแขนบังกันไว้เริ่มเจ็บแล้วครับแต่ยืนด้วยหัวใจปักเป็นดอกที่สองเจ็บแล้วครับ เจ็บแล้วแต่เก็บอาการอยู่ตอนนี้ไม่เก็บแล้วครับเจ็บก็ออกอาการมาเจ็บแล้วครับ